สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่ตีค่ะ แม่ตีอวยพรให้ลูกหน่อยสิคะ
อ๋อสุขสันต์วันเกิดขอให้สุขภาพแข็งแรงงานปังๆนะคะขอให้เจอพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ ใครมาลูกมาเหรอ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 อ้าวบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะมาร่วมบุญกับลูกนะ เอาแม่เล็กอวยพรให้ลูกหน่อยแล้ว ขอโทษที่คิดถึงเอาเร็ว โอ้ยเอาเหรอเอ๋เวลาขอเพลงนี่เก่งนะ <laughs> อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะลูกอยู่นู่นเหรอ อ๋อให้เขาไป เหรอ เหรอเดี๋ยวไปทานน้ำ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปหาลูกท่าน้ำก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เหรอ วันดีพี่ฝากกระเป๋าพี่อยู่ตรงนู้นนะ ขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ไปไลฟ์กับลูกก่อนนะ เท่าไหร่นะเออไม่เป็นไร ท่าน้ำ อ่ะไม่เห็นลูกเลย แล้วน้องนันไปไหนอะ โอ้ยร้อน ตุ้มน้องไปไหนอะจ๊ะ เหรอ โอ้ยเขาคุยงานอย่าไปยุ่งเขา
คุยเรื่องพิธีการอะไรกัน
เออ เดี๋ยวเขาก็เข้ามาแหละ น้องก็คุยงาน น้องก็คุยงานอย่าไปยุ่งกับเขา <laughs> ลูกคุยงาน ตอนแรกนึกว่าจะไปไลฟ์สด <laughs> ได้เท่าไหร่แล้วคะวันดีจ๋า ไหนคะพี่ดูหน่อยเท่าไหร่คะ อันนี้ อันนี้เฉพาะยอดที่เมื่อกี้แม่ร่วมถ่ายชีวิตครู โคกระบือเมื่อกี้นะคะ แปดอันนี้ไม่ได้รวมกับบัญชีลูกเนาะ หนึ่งหมื่นเอ๊ะเท่าไหร่นะ
เก้าหมื่นเก้าพัน
ไหน
นี่
ยอดตอนนี้เก้าหมื่นเก้าพันแล้วนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้เฉพาะเมื่อกี้นะคะเฉพาะแม่แม่มาใส่ซอง ไม่เกี่ยวกับโอนเงินนะคะ เก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ อ๋อเชิญค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวเราลูกชายมาก่อนค่ะ เจอไหมนึกว่าดา ลูกคุยงานดาก็เลยเดินออกค่ะ น่าจะได้ น่าจะเข้าไปได้แล้ว ร้อนนะคะ ร้อนนะคะแม่ แม่ระวังนะคะ
เออเรื่องทำเรื่องทำมันขึ้นคุณเขายกให้คุณคุณคุณก็เอาไปเลย เออเอาเงินเอาเอาเอาค่ารถให้เขากันจบ แล้วเขาจะมาเอาวันนี้หรือพรุ่งนี้แล้วแต่รถเรา
เอกสารเอกสารให้หมดเลย
เอกสารเอกสารอย่างเงี้ยเราออกกันเงี้ยเราเอาให้คุณได้
อ๋อเออเออครับเออได้อยู่ครับ
อย่างเงี้ยแบบเนี้ยได้
ครับ
จะไปกับรถ เอกสารเนี้ยไปกับรถแล้วก็ให้คุณชุดหนึ่งเพื่อคุณเนี่ยคุณตัวแล้วเอาเราจะให้คุณชุดหนึ่ง
ลูกก็นั่งพักก่อนค่ะ
เราไม่ใส่รถรู้แล้วเราจะให้คุณเป็นหลักฐานให้คุณไว้ นั่นแหละ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถรถมันที่ที่ไป การดำเนินการทั้งหมดไม่ใช่ทางเราไม่ใช่
อ่าสวัสดีค่ะคุณท็อปอยู่นู่นค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เอ่อขอบคุณนะคะ คุณท็อปก็มาอัปเดตเออมามาถ่ายทำรายการค่ะ ไม่กล้าเข้าไปค่ะ เฮ้ยป้าแพทถ่ายให้ก่อนถ่ายให้ก่อน ถ่ายถ่ายของป้าแพทเอากล้องถ่าย นะถ่ายแล้วเก็บไว้ เอาแม่เอาขาแม่เหรอคะ แม่ขาเขาจะเอาขาค่ะเขาไม่เอา <laughs> แม่ขาเอาขาไหมคะ <laughs> อะไรค่ะป้าแดงทานได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ขนมที่นี่นะ
อันนี้ที่นี่เขาเลี้ยงค่ะเขาต้อนรับดีมากเลย
ค่ะของที่นี่เขาเลี้ยงค่ะ
น้ำท่าเขาต้อนรับดี กาแฟก็มีค่ะ
ไหม
มัน ข้าวต้มอร่อยใช่ไหม สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเพิ่งมาเหรอคะแม่
พาหลงไปหลงมา
หลงเลยเหรอ
พาอ้อมมันไม่หลงหรอก
อ๋อมากับน้องจอยป่ะคะอ๋อเอกก็บอกเหมือนกัน น้องเอกทานข้าวยังลูก มาแล้วครับมีเก้าอี้ไหมข้างในมีนะ ไปนั่งข้างในไป ตรงไหนว่างก็นั่งไปเลย ร้อยกับคน นั่งตักแม่เขาแต่นั่นน่ะว่างอยู่นั่นน่ะ เออมันไม่มีอะสิ มันไม่มีสาวๆเลยนะ นั้นลูกคุณท็อปค่ะ ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ง่วงเหรอคะ สวัสดีค่ะทั้งสามสิบสองคน เดี๋ยวมา